สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องผีต่อนะคะหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะพี่ปุ๊กเล่าเรื่องผีกระสือใช่ปะแล้วก็ยังมีอีก2ห้องนะคะที่เหลือสำหรับแบบนี้นะคะก็คือผีเปรตแล้วก็ผีนางรำนั่นเองซึ่งวันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะมาเล่าผีเปรตก่อนนะคะระหว่างนี้นะคะที่พี่ปุ๊กเล่าเรื่องผีก็จะมีเล่าเรื่องตลกให้น้องๆฟังด้วยนะคะคลิปอาจจะไม่ได้ยาวนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคลิปสั้นๆพี่ปุ๊กจะได้ออกบ่อยๆไงจะได้ออกคลิปมาให้น้องดูบ่อยๆไงเอาล่ะวันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องราวของผีเปรตกันนะคะพี่ปุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวในห้องนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงงั้นเรามาดูไปด้วยกันนะคะอ่ะเข้าไปเลยเรื่องราวก็คือว่า ผู้ชายสองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันและเขากำลังจะเดินไปที่ไหนก็ไม่รู้ดูท่าทางแล้วนี่ก็น่าจะเป็นตอนกลางคืนสงสัยเขาจะกลับบ้านละมั้ง ในขณะนั้นเขาก็เดินไปเรื่อยๆและเขาก็เห็นเงาลางๆอะไรสักอย่างอยู่ข้างหน้า เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะผมว่าเหมือนคนเลยนะพี่จริงด้วยเหมือนคนเลยเราเข้าไปช่วยเขาเถอะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ยทั้งสองตกใจมากเพราะสิ่งที่เขาได้เห็นข้างหน้าก็คือผู้ชายคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสอย่างหนักขาก็ขาดด้วยเขาไปโดนอะไรมาเนี่ยดูเหมือนว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะระวัง ระวัง ระวัง คุณเป็นอะไรไหมคุณ พี่รีบเรียกรถโรงพยาบาลเถอะเขาอาการน่าจะแย่มากเลยได้เดี๋ยวพี่กดเรียกรถโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้แหละ โห อาการเขาดูท่าทางจะแย่มากเลยไปโดนอะไรมาเนี่ยหนีไป หนีไป ใจเย็นๆนะครับรถพยาบาลกำลังจะมาครับใจเย็นๆเหมือนเขากำลังจะบอกอะไรนะพี่ หนีไป ระวัง หนีไป ไม่เป็นไรครับผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ รถโรงพยาบาลใกล้จะมาถึงแล้วหนีไป หนีไปให้ไกลๆเร็วเข้ารีบหนีไป ดูเหมือนเขาบอกให้เราหนีนะครับพี่จะหนีทำไมล่ะเราอยู่กันตั้งสองคนรอตรงนี้แหละเดี๋ยวรถพยาบาลก็มาแล้ว พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม รู้สึกเสียงมันแปลกๆมากเลย ฮะ ไม่ได้ยินนะเสียงอะไรหรอรีบหนีไป รีบหนีไป ในทันใดนั้นเองพี่น้องสองคนนี้ก็ถูกเท้ายักษ์จากที่ไหนก็ไม่รู้เหยียบเข้ามาที่ตัวเต็มๆคนพี่ถูกเหยียบทั้งตัวส่วนคนน้องโดนเหยียบเฉพาะส่วนขา และสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้คนพี่ตายคาที่เลย ส่วนคนน้องยังเหลือขาอยู่ แต่เขาก็สลบไป หากไม่มีใครมาช่วยผู้ชายคนนี้ อีกสักพัก เลือดเขาก็จะไหลออกจากตัวจนหมด และเขาก็จะตายตามพี่ชายไปด้วย ในขณะเดียวกันในนรก โอ้ นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย นี่มันในนรกเหรอเนี่ย พี่ปุ๊กก็ไม่แน่ใจ ว่าสิ่งที่เห็นข้างหน้า คือผีเปรตหรือโยมบาลอะและนี่ก็คือพี่ชายนี่นะ พี่ชายที่ถูกเหยียบไปทั้งตัว ตอนนี้เขาอยู่ในนรกซะแล้ว ก่อนที่ผมจะถูกส่งไปที่นรก ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมท่าน จงว่ามา เจ้าอยากขออะไร ผมรู้ว่า ยังไงผมก็ตายแล้วแน่ๆ เพราะตัวของผมถูกผีเปรตเหยียบจนร่างแหลก แต่ผมขอท่าน ช่วยน้องผมได้ไหม น้องผมถูกเหยียบแค่ครึ่งท่อน น้องผมยังมีชีวิตอยู่ ท่านโปรดช่วยให้น้องผมได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไหม ช่วยน้องชายผมด้วย น้องชายผมไม่ผิดอะไรเลย ได้สิ ข้าจะจัดให้เจ้า ขอบคุณท่านมากๆ แค่นี้ผมก็ไปนรกได้อย่างมีความสุขแล้ว เดี๋ยวจัดให้ และณตอนนั้นเอง ศพของคนพี่ก็หายไปเรียบร้อย เหลือแต่ศพของน้องชาย นอนจมกองเลือดอยู่ สักพัก ร่างของน้องชายก็ค่อยๆลอยขึ้นมา จู่ๆขาที่เคยขาด ก็กลับมาเป็นขาปกติดังเดิม ร่างกายที่เคยเจ็บปวด ก็หายเจ็บปวด เขาก็สลบไปอีกครั้งหนึ่ง จนสักพักน้องชายคนนี้ก็ค่อยๆลุกขึ้นมา ค่อยๆลุกขึ้นมา ในที่สุดเขาก็ยืนขึ้นมา และทำหน้าตาเคร่งขรึม และเขาก็ค่อยๆเดินไป เดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในทันใดนั้นเอง จู่ๆในมือเขาก็มีเคียวโผล่ขึ้นมา ลักษณะเหมือนกับยมทูตเลย นี่มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ แต่เป็นยมทูตมาเข้าสิง หรือว่าเขาก็คือผู้ชายคนเดิม เพียงแต่ว่าเขาได้กลายเป็นยมทูต เขาจะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้น พี่ปุ๊กก็ไม่รู้ เพราะว่าเรื่องมันจบอยู่แค่นี้น้องๆ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นอะไร เขาเป็นตัวอะไร ถ้าเกิดน้องๆรู้ บอกพี่ปุ๊กที เขาบอกว่าตรงนี้เขาบอกว่าจบแล้ว part 1ซึ่งแสดงว่าเขาอาจจะมี part 2ก็เป็นได้ แต่ว่าพี่ปุ๊กไม่รู้ว่า part 2อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่รู้ว่า part 2อยู่ที่ไหน ถ้าน้องๆรู้ก็ส่งคลิปลิงก์มาให้พี่ปุ๊กด้วยนะ จะว่าไปเรื่องผีเปรตวันนี้มันก็สนุกเหมือนกันนะคะ แต่พี่ปุ๊กไม่แน่ใจว่าทำไมยมบาลที่คนที่เป็นพี่ชายเขาไปคุยอะทำไมเหมือนผีเปรตเลย สรุปเขาตกนรกไปเจอผีเปรตอีกทีนึงเหรอ เขาถูกผีเปรตเหยียบแล้วก็ตกนรกไปเจอผีเปรตเหรอ หรือว่าคนนั้นคือยมบาลที่เป็นแบบว่าที่เป็นเหมือนกับหัวกะโหลกยักษ์ๆอะ อันนี้พี่ปุ๊กก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ห้องผีเป็ดก็มีเรื่องราวประมาณนี้แหละ ยังเหลืออีกห้องนึงนะคะ คือห้องผีนางรำพี่ปุ๊กจะมาเล่าให้น้องๆฟังใน part หน้าจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย